สวัสดีครับนี่ก็มาอยู่รายการสำหรับ ก็คือหลังจากที่หายไปนานนะครับก็คือ ไปกีฬาสาธิตสามัคคีนะครับ ก็ วันนี้ผมจะมาทำอะไรเอ่ย ก็คือ ผมจะมา เอออะไรอ่ะ แกล้งเล่นๆนะครับแต่ว่า มันไม่ได้เป็นจริงนะครับก็คือแค่ เหมือนกับแฮกนั่นแหละแต่ว่าจริงๆเราไม่แฮกนะครับก็คือแค่ แกล้งเพื่อนให้ดู สมมติว่าเพื่อน มีรายการเป็นของตัวเองแล้วเพื่อนอยู่ดูคอมข้างๆเราและเรา แบบเราจะแฮกเครื่องนู้นเครื่องนี้เครื่องนั้นแล้วก็แบบให้เขาเปิดของเขา แล้วเราวิธีทำง่ายๆก็คือ กด ปึ๊บ แล้วก็คลิกขวา แล้วก็คลิกไปที่ตรวจสอบองค์ประกอบ แล้วก็มันจะเป็นอันนี้นะครับ มันก็จะขึ้นให้อยู่แล้วแล้วก็คลิกตรงนี้ แล้วก็ เอาอะไรก็ได้ นี้นี้ นี้ก็ได้ครับ นี่ครับมันจะขึ้นมาเอง นะครับ พอกด F เอฟ ห้า มันก็จะกลับเป็นเหมือนเดิมนะครับนี่คือแบบ ที่บอกนะครับที่มันคือแบบอะไรแกล้งเพื่อนเล่นๆนะไม่ใช่แบบ เอ้ยเราจะโกงเครื่องนี้เครื่องนั้นเครื่องนู้น เราจะแบบ ไม่ได้ทำให้แบบอะไรวะ เครื่องนู้น เอออะไรนะ youtube ของเขาเจ๊ง นะครับ โด เยอะไหมล่ะ ก็นะครับก็ ทำง่ายๆนะครับแค่นี้เอง ก็ เออ โอเคนะครับก็อุ๊ยให้ให้เล่า เท่ากับเท่ากับแช่งมาแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ